เป็น ดังลมที่พัดพา เป็นดังหยาดฝนเดือนธันวา ที่มาแล้วหายไป เมื่อฉันเจอเธอคนนี้จึงรู้และเข้าใจว่าความจริงแล้ว
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับ jk kik กับอาหารเช้า เอ้ย พูดผิด อาหารทุกมื้อสำคัญกับการนอนอย่างไง การนอนหลับพักผ่อนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าร่างกายได้รับการแบบว่าพักผ่อนถูกไหมมากที่สุด เพราะว่าไม่ต้องใช้พลังงานอะไรเลย เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มแล้วก็รักษาประสิทธิภาพของการทำงานของอวัยวะต่างๆ ในร่างกายอย่างสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงขณะที่ผลเสียของการนอนมันก็ไม่เพียงพอก็คือทำให้เซลล์ต่างๆ คือการนอนที่มันไม่เพียงพอเนี่ยมันทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยมันเสื่อมสภาพน้ำหนักตัวก็จะเพิ่มไม่สดใสอ่อนล้าและอารมณ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงง่ายด้วย ซึ่งหนึ่งในเคล็ดลับที่ทำให้คุณนอนหลับได้ดีก็คือ อาหารทุกมื้อที่คุณรับประทานเข้าไปนั่นเองอย่างแรกอาหารมื้อเช้า การวางแผนรับประทานอาหารมื้อเช้าเพื่อการนอนหลับที่ดีนั้นเนี่ยมันไม่ได้เริ่มที่มื้อก่อนนอนเลยนะ หรือว่าจะเป็นมื้อเย็นเพียงมื้อเดียว แต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่มื้อแรก หรืออาหารเช้านั่นเอง เพราะว่าอาหารเช้าที่ดีเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันตื่นตัว แล้วมันก็จะ พร้อมที่จะเริ่มลุย นอกจากนี้นะคะ เนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยมันก็ได้รับพลังงานอย่างเพียงพอ แล้วควรที่จะรับประทานอาหารประเภทโปรตีนเนื้อสัตว์ไข่ข้าวแป้ง รวมทั้งอาหารที่มันเป็นไขมันในมื้อเช้ามากกว่ามื้ออื่นๆ ที่สำคัญนอกจากจะรู้สึกไม่กระปี้กระเป๋าแล้วก็สมองเนี่ย เขาเรียกว่ายังไง นอกจากว่า เราอ่ะคุณอ่ะจะรู้สึกแบบเฮ้ยสมองไม่ค่อยดีหรือว่าไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าไม่ค่อยมีอะไรประสิทธิภาพมากนักหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้รับประทานอาหารเช้าทำให้รู้สึกหิวมากในมื้อต่อไปนะคะเพราะว่าเราก็ต้องรับประทานอาหารเช้าเพราะเกิดถ้าไม่รับเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีหรือว่าบางคนอาจจะชินแล้วก็ได้แล้วก็มักจะกินอะไรที่อยู่ตรงหน้าโดยขาดความยับยั้งคือถ้าเกิดว่าคุณขาดอาหารตอนเช้าคุณแบบเจออะไรคุณอยากกิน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 คุณจะกินมากขึ้นแล้วก็จะอ้วนมากขึ้นด้วยต่อไปอาหารว่างเช้าสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาหรือว่าไม่เคยชินกับการรับประทานอาหารตอนเช้าในปริมาณที่มากควรที่จะมีเขาเรียกว่าอาหารว่างระหว่างมื้อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายอย่างเช่นแซนด์วิชขนมปังซาลาเปาขนมจีบไหมคะหรือว่าจะเป็นผลไม้ต่างๆยกเว้นผลไม้ดองนะคะเพราะมันไม่ดีต่อร่างกายเลยต่อไปอาหารกลางวันบ้างพลังงานของอาหารมื้อนี้เนี่ยมันน้อยกว่ามื้อเขาบอกคือจริงๆแล้วที่เคยอ่านมาเขาบอกว่าอาหารมื้อเช้าเนี่ยต้องน้อยกว่ามื้อกลางวันถูกไหมแต่ในนี้เขียนว่าอาหารมื้อนี้ควรน้อยกว่ามื้อเช้าก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนเชื่อนะคะเขาบอกว่า โดยอาจจะเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงมาจากข้าวหรือแป้งที่ไม่ผ่านการขัดสีอย่างเช่นข้าวซ้อมมือ ข้าวกล้องงอกนะคะกิ๊กชอบกินข้าวกล้องนะหรือว่าอาจจะเป็นขนมปังโฮลวีตแล้วก็เนื้อสัตว์ที่มันไม่ติดมันรวมถึงควรที่จะมีผักแล้วก็ผลไม้ด้วยเป็นประจำเลยต้องทานเป็นประจำหรือว่าจะกินพวกแบบขนมสลับกันบ้างก็ได้นะคะแต่ก็ควรที่จะเน้นขนมที่ทำมาจากถั่วอย่างเช่นถั่วเขียวต้มถั่วแปบ เต้าส่วนอะไรพวกนี้เพราะว่ามันจะมีแมงกานีสสูง แมกนีเซียมสูงนะคะส่วนเครื่องดื่มควรที่จะหลีกเลี่ยงพวกน้ำหวานหรือว่าน้ำอัดลมหรือว่าจะมีคาเฟอีนเป็นส่วนผสมต่างๆต่อไปอาหารว่างบ่ายบ้างบางคนบอกเฮ้ยฉันอ้วนอย่างเงี้ยฉันกินทุกมื้ออย่างเงี้ยฉันอ้วนยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ก็ คิดว่ามันก็ไม่นะเขาบอกว่าเคยได้ยินคนบอกว่าการอ้วนเนี่ยมันอยู่ขึ้นกับการนอนเหมือนกันนะคะเขาบอกอาหารว่างบ่ายค่ะเป็นมื้อที่สำคัญต่อสุขภาพการนอนที่ดีเลยดังนั้นก็ต้องก็ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะควรที่ไม่ควรที่จะดื่มเครื่องดื่มที่มันมีพวกคาเฟอีนสูงอย่างเช่นกาแฟหรือว่าชาโกโก้หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกง่วงเมื่อไหร่บางคนโหยกินแบบมากแล้วต้องทำงานต่อรู้สึกง่วงเนาะก็ให้ดื่มชาเขียวแบบอ่อนๆแทนหรือว่าจะรับประทานผลไม้ที่มันมีรสเปรี้ยวนะคะถั่วต่างๆก็ได้รวมถึงควรที่จะเลือกดื่มนมวัวพอกไขมันพองแบบเขาเรียกว่า นมวัวพองไขมันแล้วก็จะเป็นนมถั่วเหลืองหรือว่าจะเป็นโยเกิร์ตก็ดีนะคะโยเกิร์ตดีกว่านอกจากแล้วก็นอกจากทำให้มันอิ่มท้องแล้วเนี่ยมันก็ยังจะได้แคลเซียมที่สูงแล้วก็ป้องกันการเกิดตะคริวได้ด้วยนะคะซึ่งมันเป็นปัญหาที่รบกวนมากในเวลาตอนนอนในกลางคืนนะบางคนจะแบบเฮ้ย ขาเดินไม่ได้ตะคริวกิน <laughs> ต่อไปอาหารตอนเย็นเป็นมื้อที่ใกล้เวลานอนที่สุดแล้วมีข้อแนะนำที่ควรจะทำแล้วก็หลีกเลี่ยงเพื่อให้หลับอย่างสบายดังนี้ค่ะกินอาหารเย็นตรงเวลา คือเขาบอกว่าเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันเกิดความเคยชินด้วยแล้วก็ควรที่จะ ก่อนนอนอย่า ควรที่จะกินก่อนนอนอย่างน้อยเนี่ย3ชั่วโมงนะเพราะว่านอกจากจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักในเวลานอนแล้วเนี่ยมันก็จะป้องกันแล้วก็บรรเทาเกี่ยวกับ อาการของกรดไหลย้อนนะคะซึ่งมันก็จะมีผลต่อคุณภาพของการนอนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวต่อไปมันก็จะลดไขมันเราด้วยหากว่าหลีกเลี่ยงอาหารที่มันมีพลังงานสูงหรือว่าอาหารที่มันมีฤทธิ์เป็นธาตุร้อนอย่างเช่นอาหารทอดอาหารมันแกงกะ อาหารทอดอาหารมันหรือว่าจะเป็นแกงกะทิขนมที่มันมีครีมเข้มข้นหรือว่าอาหารเผ็ดจัดหรือจะเป็นเนื้อสัตว์ติดมันน้ำอัดลมอาหารดิบอุ้ยเพราะว่า อาหารเหล่านี้เนี่ยมันจะย่อยยาก ร่างกายก็ต้องใช้เวลาในการเผาผลาญเนี่ยนาน นะคะมันทำให้ร่างกายตื่นตัวซึ่งมันเป็นสาเหตุหนึ่งของการนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับด้วยเหตุนี้มื้อเย็นก็จึงควรจะเป็นอาหารที่ต้องย่อยง่ายที่สุดซึ่งการปรุงด้วยการต้มนึ่งตุ๋นก็อย่างเช่นซุปหรือว่าจะเป็นแกงจืดก็จะย่อยง่ายกว่าพวกแกงกะทิผัดผักหรือว่า อะไรต่างๆซึ่ง ควรที่จะเลือกปลานึ่งไข่ตุ๋นแทนปลาทอดไข่เจียวนะจ๊ะ ก็คือ <laughs> รวมถึงเลือกเนื้อสัตว์ชนิดที่ว่าไม่มีหนังแล้วก็ไม่มีมันสำหรับมื้อเย็นด้วยนะคะต่อไปจำกัดปริมาณผลไม้โดยเฉพาะผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงซึ่งมักจะมีฤทธิ์ มีเขาเรียกว่าฤทธิ์ที่ร้อนทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องใช้พลังงานในการเผาผลาญมากซึ่งมันก็เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมันตื่นตัวอย่างเช่นทุเรียนลำไยแน่นอนเลยขนุนเนี่ยการชอบรับประทานผลไม้เหล่านี้ควรที่จะเลื่อนเอาไว้เลื่อนไปตอนเช้าหรือว่าจะเป็นมื้อกลางวันแทนก็ได้นอกจากนี้นะคะก็ยังไม่ควรที่จะรับประทานผลไม้แทนอาหารเย็นรวมถึงไม่ควรที่จะดื่มน้ำผลไม้หรือว่ารับประทานผลไม้ครั้งละมากๆเพราะว่าสารอาหารของผลไม้ก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองหรือว่าจะเป็นน้ำตาลแต่ควรที่จะเลือกรับประทานผลไม้แทนขนมหวานที่มีส่วนผสมของกะทิ ต่อไปเคี้ยวอาหารให้ละเอียดมื้อเย็นเนี่ยเป็นมื้อที่มันมีเวลาในการรับประทานอาหารมากกว่ามื้ออื่นๆเลยจึงถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีและที่เราควรที่จะเคี้ยวอาหารหลายๆครั้งซึ่งก็อาจจะเกิดผลดีกับร่างกายคือทำให้เราเนี่ยอิ่มง่ายไม่รบกวนการทำงานของระบบย่อยและก็ดูดซึมของกระเพาะอาหารและก็ลำไส้มากนักนะคะต่อไปกินข้าวแป้งที่ไม่ผ่านการขัดสีเช่น ข้าวซ้อมมือหรือว่าข้าวกล้องนั่นเองหรือว่าจะเป็น รวงข้าวด้วยจมูกข้าวเป็นประจำทุกมื้อเย็นจะทำให้ร่างกายเนี่ยมันเก็บสะสมที่เรียกว่าทริปโตเฟนแล้วก็กาบาดีนากาบาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งมันก็เป็นสารสื่อประสาทในระบบประสาทส่วนกลางนะคะที่มันมีคุณสมบัติช่วยให้เราเนี่ย ผ่อนคลายแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ดีแต่ว่าก็ต้องรับประทานต่อเนื่องเป็นประจำด้วยนะคะก็วันนี้เอาแค่นี้ละกันเนาะก็คิดว่าทุกคนจะได้ความรู้กับวิชาการ .com อีอี <laughs> วันนี้ลาไปก่อนกับคำอธิบาย
รักงดงามล้ำ
สดาค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีกับ JK Geek ค่ะ
ฉัน ไร